ถ้าไม่อยากให้บอนสีตายนะครับ อย่าทำแบบนี้ ครับก็สวัสดีนะครับ ช่องหมูต้อขอชิลนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับต้นมงต้นไม้บอนส่งบอนสีนะครับไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนานานี่แหละนะครับ ก็วันนี้จะมาแชร์วิธีนะครับ ว่าทำยังไงบอนสีเราถึงจะไม่ตายแล้วทำไมมันถึงตาย เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับนะทำไมถึงตาย แล้วจะมีวิธีแก้ไขยังไง แล้วเราจะทำยังไงให้น้องกลับมาสวยเหมือนเดิม แล้วก็สวยยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับก็เป็นสภาพบอนสีนะครับบอนสีที่ ประสบปัญหานะครับ น้องไม่ค่อยจะโตนะครับ เพราะว่าดินเนี่ยน้องชื้นมากเลยนะครับ ดินน้องชื้นมากเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเอาไป ใส่ใบก้ามปูล้วนๆแล้วก็ไปแช่ไว้ใน ตู้อบเป็นเวลานาน แล้วก็ไม่ได้ดูน้องเลยนะครับ แล้วก็น้องสภาพก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้จนเขาออกใบใหม่มาแล้วอันนี้นะครับ นี่ก็ชายชนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเอาสตาร์เกิลจีมาโรย คิดไปคิดมา คงคงต้องเปลี่ยนกระถางแล้วแหละนะครับ คงต้องเปลี่ยนกระถางเลยนะครับ อันนี้เป็นน้องๆชายชนนะครับ ส่วนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรก็สวยมากเลยนะครับ ถ้าโตไปน่าจะสวยมากเลย ได้มาในนามอะไรก็ไม่รู้ ป้ายเขาหลุดไปแล้วนะครับ นี่ก็ดินชื้นมาก ชื้นมากครับทุกคนเหนียวเป็นดินแบบว่า น่าจะไม่น้องเขาน่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อ่าเหมือนกันเลยนะครับ ก็ สาเหตุอ่าคือถ้าดินมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะง่ายต่อการที่ว่าจะมีมดตัวเล็กๆ จะมีอ่าไรแดงไรขาวหรือไรอะไรเขานี่แหละ มันจะเป็นศัตรูพืชนะครับมามาอยู่นะครับ ถ้าดินมันชื้นแบบนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเอาสตาร์เกิลจีโรยโรยไปนะครับ แต่คิดไปคิดมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเออจะเปลี่ยนดินเขาด้วยเลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนกระถางด้วยนะครับ น่าจะดี นะครับ เพราะดูจากสภาพ ต้นนี้มาพร้อมกันกับต้นเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับนะเห็นไหม เห็นไหมครับทุกคน เออ นี่ยังมีอยู่เลยนะครับ ก็เขาจะแบบดูไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่นะครับ ดู อ่ะแต่ก็นี่ถ้าไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ก็อย่าทำเหมือนผมนะครับ ก็ อย่าเอาไปแช่ไว้นานๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนจริงๆอ่ะมันเป็นใบก้ามปูที่ว่าโดนไอตัวหนอนด้วงอ่ะมันมันมาชอนชัยอ่ะทุกคนเหมือนมันมันมันชัยจนแบบมันละเอียดมันบดไปหมดแล้วเหมือนมันเป็นดินเปียกไปแล้วครับ แล้วผมก็เอามาใส่ดูนะครับ ก็นึกว่าจะมีปุ๋ยเยอะเลยครับ แล้วก็ไปแช่น้ำไว้สรุปแล้วสภาพก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นี่เป็นชายชนนะครับเนี่ยชายชน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา อ่าฟื้นสภาพน้องกันให้น้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย อันนี้ผมให้ทุกคนดูนะครับนี่ครับคือดูทุกคน อืม คือมันเปียกมากอ่ะมันเปียกจนเออมันมีอะไรไข่มาไข่อยู่แล้วอะครับ ถือว่าแย่มากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกัน ก็เสร็จแล้วนะครับอ่านี่ รดน้ำใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ ก็มีชายชนซะส่วนใหญ่แหละ <coughs> แต่เป็นชายชนเล็กๆก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับมีทั้งป้ายแล้วก็ไม่ป้ายด้วยนะครับ ก็มาชุบชีวิตเขาเอานะครับถ้าไม่อยากให้ตายก็อย่าไปแช่น้ำทิ้งไว้อย่างผมนะครับก็ไอ้พวกที่เป็นใบก้ามปูล้วนๆเนี่ยก็ใส่ได้จริงๆอ่ะมันเป็นสูตรผมแหละคือมันจะโตอย่างอ่าโตโตอย่างไวเลยนะครับรากจะเดินไปดีด้วยนะครับก็เสร็จแล้วนะครับมืดพอดีเลยนะครับ ไม่เอาลูกก็ กว่าจะเสร็จนะครับ อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ช่องหมูต้อขอชิลด้วยนะครับเราก็จะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีจ้า